เมนูนี้ที่กินได้ด้วยกันทั้งบ้าน นี้นะคะ Tukta ก็จะทำเมนูแซลมอนให้ลูกๆกินนะคะ เพราะว่าลูกๆขอมานะคะ เมนูปลาที่ลูกๆกินได้ก็คือปลาแซลมอนอย่างเดียวเด้อค่ะ นอกนั้นเขาบ่กินปลาอย่างอื่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะพวกพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta ก็จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี อีกแล้วเนาะค่ะ ก็มี เอฟ ซี ถาม Tukta เข้ามาหลายหลายว่าใช้ชีวิตอยู่อเมริกานี่เป็นจังไดแน่หรือว่าเอ่ออ่าการอยู่การกินอิหยังประมาณนี้นะคะ กินแบบใดอิหยังจังใดเนาะค่ะ คือบ้านเฮาบ่แล้วก็บรรยากาศหรือธรรมชาติจังซี่คือบ้านเฮาบ่เนาะค่ะ Tukta ก็เลยอยากมาตอบคำถาม เอฟ ซี นำเนาะค่ะก็ออกมายืนรออันลูกกลับมาจากโรงเรียนนำเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวก่อน Tukta สิตอบคำถาม Tukta ก็อยากให้พ่อพี่น้องเบิ่งต้นแพรลูกแพรนำเนาะค่ะ ก็คืออยู่บ้านนี่นะคะพ่อพี่น้องอ่า Tukta ก็เป็นเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะก็ใช้ชีวิตอยู่คือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ บรรยากาศก็จะคล้ายๆบ้านเฮาแน่แต่ว่าก็สิบ่ฮ้อนคือบ้านเฮาเนาะค่ะ การอยู่การกินของ Tukta กับลูกกับสามีก็อาจอาจจะยากแล้วก็แตกต่างจากบ้านเฮานิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่าคือว่าแหละฝรั่งเขาก็กินอาหารไทยได้อยู่ แต่ว่าเขากินบ่ค่อยหลายเนาะค่ะ ส่วนมากเขาก็อยากกินอาหารเมนูบ้านเขาก็คือจั่งพวกเฮานี่แหละค่ะ ก็อยากกินเมนูอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ ของพอดี เฟกเด็กพ่อแม่พี่น้องโอ้ยข่อยดีใจหลายมื้อนี้เขาเจ้าผ่านไปทางหน้าเขาเจ้าผ่านหน้าบ้านข่อยพ่อแม่พี่น้องทุกมื้อทุกเว็นนี่ มาส่งแมวอยู่หน้าบ้านนี่จอดกัก จอดกักอยู่หม้องนี้ทุกมื้อโอ้ยมื้อนี้ข่อยดีใจหลายบ่จอดอยู่หม้องนี้ <laughs> สามีข่อยซื้อของออนไลน์ทุกมื้อพ่อแม่พี่น้อง ว้าวเบิ่งลูกแพรค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันปีนี้ลูกแพรของ Tukta นะคะดกทุกต้นเลยนะคะ เพียงแต่ว่าพายุเข้าแล้วเขาก็หล่นหมดเลยนะคะ หล่นหมดเหลืออยู่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ แต่ว่านี่เขาก็หล่นนะคะ แต่เขาหล่นไม่เยอะนะคะ เนี่ยอู้พ่อพี่น้องก็ยังเหลือเต็มต้นอยู่นี่นะคะลูกแพรพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิกัดให้เบิ่งนำโอเคเนาะค่ะข่อยก็นอกเรื่องแล้วก็มี เอฟ ซี ก็ถามมานำว่าลูก Tukta สองคนนะคะเว้าไทยเป็นบ่เนาะก็คือ Tukta ก็พยายามเว้าไทยกับเขาอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเด็กที่นี่นะคะ ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่ใช่คนไทยทั้งสองคนนะคะ เขาจะไม่ค่อยพูดไทยถึงเราสอนเขานะคะ เขาก็จะพูดเฉพาะเวลาที่เราบอก แล้วเขาก็ <laughs> บ่ค่อยจำเนาะค่ะเนาะอ่าคือเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดภาษาไทยเขาก็อันบ่มั่นใจประมาณนี้เนาะค่ะ เขาก็เลยบ่อยากเว้า แล้วเขาก็อันเว้าง่ายๆก็เว้าบ่ค่อยได้ค่ะ ตอบตรงๆว่าเว้าบ่ค่อยได้ รถบัสมาแล้วนะคะอุ้ย อันนี้รถบัสอีกคันหนึ่งนะคะ เอ้า อันนี้รถบัสอีกคันหนึ่งของ Tukta ไม่แน่ใจว่าในหมู่บ้านของ Tukta เนี่ยค่ะ มีอีกคนหนึ่งที่เขาไปโรงเรียน อ่า ก็คืออีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โรงเรียนเดียวกันก็จะมีรถบัสมาคนละคันคนละ number นะคะ ก็คือว่า Tukta ก็สอนเขาอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้สอนอ่าเคร่งครัดนะคะ ไม่ได้สอนภาษาไทยบ้านเฮาบ่ได้สอนแบบเคร่งครัดเนาะค่ะ ลูก Tukta ก็เลยเว้าบ่ค่อยได้แล้วรถโรงเรียนลูกข่อยมาแล้วพ่อพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเสียงแจ๋วๆมาแล้วพ่อพี่น้อง กูเบิ่งเบิ่ง บักลาข่อยลงมาบ่ละนี่ Hi ไลชา ลงมาแล้วลงมาแล้วไอ้ ไปแล้วนะคะ
On air.
You wake mommy walk in the air. No no
You made me do that.
Okay. You have no library today?
Yeah.
They didn't give you any books or you didn't take it?
Uh, they, I didn't have any rice.
Oh, okay. โอเคนะคะก็เอาเป็นว่าอันสามี Tukta กับลูก Tukta เนี่ยกินอาหารไทยได้เป็นบางอย่างแต่น้อยน้อยเมนูมากเลยนะคะ น้อยเมนูมาก แล้วก็ลูก Tukta เว้าไทยได้นิดเดียวบ่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าอ่า Tukta บ่ได้แบบ คือแบบสอนแบบจริงจังเนาะค่ะ แต่ว่าก็พยายามพูดไทยกับเขาทุกวัน เขาก็พูดได้เป็นบางคำนะคะก็จังจังใด Tukta ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีคำถามเข้ามานะคะ Tukta ก็จะพยายามตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าตอบได้เนาะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอนะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ <laughs> Tukta จะขอโตเนาะค่ะ ไปเฮ็ดกับข้าวไปให้ลูกเนาะก็ซื้ออันปลาแซลมอนมาแล้ว เดี๋ยวจะทอดปลาแซลมอนให้ลูกกินเป็นอาหารเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นของอเมริกาสี่โมงเย็นเนาะค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญน้ำร่ำรวยๆนะคะ เฮ้ย บ๊ายบายอ๋อรถรถเมลก็ผ่านมาอีกพอดีเพราะพี่น้องอันนั้นไปเพื่อนบ้านพอดี